มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟไหม้บ้านพักคนชรา รัสเซีย หนีไม่ทัน สิบเอ็ด ราย เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดเศร้าสลดนะคะสำหรับข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านพักคนชรา ของบริษัทเอกชนหลังหนึ่งที่หมู่บ้าน อิชบูดิโน เขตอับเซลิลอฟสกี้ ในสาธารณรัฐบัชคอโต ของประเทศรัสเซียเมื่อช่วงเช้าวันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม มีผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวหลายคนหนีออกมาไม่ทัน เสียชีวิต สิบเอ็ด รายค่ะ เจ้าหน้าที่ได้รับเหตุแจ้งเรื่องเหตุไฟไหม้เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบสามนาทีโดยอาคารชั้นเดียวหลังนี้นะคะทำจากไม้ทั้งหลัง ทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็ลุกไหม้นานกว่า สาม ชั่วโมง กระทั่งเจ้าหน้าที่สามารถดับไฟได้ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ เจ้าหน้าที่ในเขตอัพเซลลีลอฟสกี้นะคะ เปิดเผยว่ามีผู้รอดชีวิต สี่ คนหนีออกจากอาคารได้ทัน ก่อนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะมาถึง โดยคนหนึ่งเป็นพนักงานหญิงแล้วก็อีก สาม คนเป็นผู้พักอาศัยนะคะ ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้คาดว่า เกิดจากความประมาทในการจุดไฟภายในบ้าน แต่ว่าเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ถึง สิบเอ็ด ราย ขอขอบคุณ ซี เอ็น เอ็น และขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ